บ้านหลังใหญ่พร้อมเฟอร์นิเจอร์ บนที่ดิน 100 ตารางวา ราคาไม่ถึง 3.5 ล้าน เป็นยังไง มาดูกัน QDHouse BuyerGuide ต้องการบ้านแจ้งได้ที่นี่ เราจะมีบ้านดีๆ ให้คุณเลือก และวันนี้นะคะนันจะพาเพื่อนมาดูบ้านนะคะสไตล์คลาสสิก modern contemporary ต้องบอกว่าเขาอยู่ในทำเลที่ดีอีกแล้วนะคะสำหรับโซนสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และโซนสันทรายนะคะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งทำเลที่กำลังเจริญและเจริญเจริญขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับทำเลนี้นะคะ เพราะว่าทำเลสันทรายเนี่ยเขาจะใกล้ชิดธรรมชาตินะคะสำหรับใครที่ชอบวิวนาวิวใจ แล้วก็ชอบอะไรที่มันแบบฮิวใจตื่นเช้ามาเจอหมอกในยามเช้าท้องฟ้าสดใสนะคะแนะนำทำเลนี้เลยค่ะ และวันนี้เราจะมาพูดถึงบ้านนะคะ สไตล์คลาสสิก modern contemporary ของโครงการ Sense Nature 10 แปลงที่ 2 ค่ะ ทีมงานคะขอผังหน่อยค่ะ ผังโครงการ มาอย่างโอเคมาแล้วนะคะสำหรับตัวผังโครงการนะคะ วันนี้เรามาพูดถึงหลังที่ 2 นะคะ หลังที่ 2 เขาจะอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ โครงการนี้ต้องบอกว่าพิเศษมากๆเลยสำหรับโครงการ Sense Nature 10 เพราะว่าบ้านของเขาไม่เหมือนกันเลยสักหลังนะคะ ถ้าหากแบบญาติมาเยี่ยมหรือว่าแบบเพื่อนๆมาหาเนี่ยจะไม่หลงบ้านแน่นอนนะคะ ว่าบ้านอยู่หลังไหนนะคะ ต้องบอกว่าพิเศษสุดๆเลยและพิเศษไปอีก เพราะว่าโครงการนี้นะคะ บ้านหลังใหญ่ทุกหลังเลยและพื้นที่ใช้สอยเยอะมากๆนะคะ โอเคสำหรับหลังนี้เขามีชื่อแบบบ้านว่า Classic Calla นะคะ Classic Calla ค่ะ จะเป็นบ้านที่มีฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 พื้นที่จอดรถกับพื้นที่ใช้สอย 157 ตารางเมตรค่ะ จะเห็นว่าตรงหน้าบ้านของเขานะคะ มีต้นสนถึง 2 ต้นด้วยกันนะคะสำหรับไม้มงคลนี้เขามีชื่อว่าสนฉัตรนะคะ ต้องบอกว่าตัวต้นสนฉัตรเนี่ยจะเสริมอำนาจและบารมีของผู้อยู่อาศัยนะคะ ใครอยากจะมีบารมีก็ต้องมาซื้อหลังนี้แล้วล่ะค่ะ ในส่วนของตัวรั้วนะคะ เราจะใช้รั้วทึบ 3 มุมด้วยกันนะคะ แล้วก็บริเวณตรงหน้าบ้านนะคะ จะเห็นว่ามีตัวประตูรั้วที่เขาดูมี texture เนาะมีดอกมงดอกไม้อะไรด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนนี้เขาเรียกว่ารั้วรูปพรรณสำเร็จรูปนะคะเพื่อนมาพร้อมกับการทำครอบลูกประคองนะคะ ที่จะทำให้ ตัวลูกประคองบ้านของคุณนะคะจะไม่เกิดสนิมนะคะ และพอมันไม่เป็นสนิมมันก็จะลื่นไหลนะคะเพื่อนๆและต้องบอกว่าตัวเหล็กนี้นะคะ เราทำตัวน้ำหนักของเขาให้พอดีมือก็คือหนักแบบพอดีมือนะคะ ไม่ได้หนักหรือเบาจนเกินไปนะคะ ต้องบอกว่าเวลาเราดึงเข้าดึงออกเนี่ยค่อนข้างที่จะ สะดวกแล้วก็สบายมากๆเลยนะคะ แล้วในส่วนของตัวลูกประคองของเขาเนี่ยก็อย่างที่แนนบอกนะคะเขาซ่อนอยู่ใต้ตัวรางครอบเนาะดังนั้นเนี่ยเขาจะไม่เกิดสนิม ประตูบ้านของเพื่อนนะคะ ก็จะใช้งานได้ดีมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะเขายังมีในส่วนของตัวจุดทิ้งขยะให้แล้วนะคะ เพื่อนคนไหนที่เคยขอมานะคะ อันนี้คือมีลูกค้าเคยคอมเมนต์มาจริงๆนะว่าแบบน้องแนนข้างหน้าบ้านเนี่ยไม่มีที่ทิ้งขยะหรอนะคะ ตอนนี้มีให้แล้วนะคะพี่แล้วต้องบอกว่าที่ทิ้งขยะนะคะ ตรงด้านหน้าเนี่ยเขาจะเป็นประตูดึงเข้าออกนะคะ แล้วก็ภายในบ้านเขาจะมีฝาครอบล็อกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยจะไม่มีกลิ่นหรือแมลงวันบินโผล่ออกมาภายในบ้านของคุณอย่างแน่นอนค่ะ โอเค ขยับเข้ามาอีกนิดนะคะ จะเห็นว่าตัวแบบบ้านแคลล่านะคะคลาสสิกแคลล่าหลังนี้นะคะ จุดเด่นของเขาอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะเห็นว่าตรงบริเวณโถงทางเดินด้านข้างของเขาเนี่ยกว้างมากๆนะคะ เป็นโถงทางเดินเชื่อมกับบริเวณหลังบ้าน ให้ความเขาบอกว่าให้ความสะดวกเนาะ เป็นพื้นที่อเนกประสงค์นะ นั่งกินหมูกระทะได้นะคะ หรือว่านั่งเล่นจิบชา และพื้นที่สนามหญ้าด้านข้าง เพื่อนๆยังสามารถที่จะขุดสระว่ายน้ำขนาด 2.5 คูณ 8 เมตรได้อีกนะคะ เพราะว่าพื้นที่เขาเหลือเยอะมากๆ แล้วกว้างมากๆเลยนะคะ และสำหรับหลังบ้านนะคะ ขยับตามคลิปเข้ามาบริเวณหลังบ้านเนี่ยจะเห็นว่าหลังบ้านเขามีการก่อให้เรียบร้อยเลยนะ ก็คือค่อนข้างที่จะเป็นส่วนตัวส่วนตัวสุดๆนะคะ แล้วก็มองทะลุไปปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นวิวนาอีกต่างหาก ต้องบอกว่าเรียกได้ว่าโครงการนี้บ้านหลังนี้วิวดีสุดๆไปเลยค่ะ แล้วภายในบ้านเนี่ยเป็นยังไงนะคะ โอเคแนนจะพาทัวร์ไปเลยกับแนนเลยนะคะ อันดับแรกขอทีมงานขึ้นแปลนให้แนนหน่อยค่ะ แปลนพื้นภายในบ้านนะคะ คุณแนนคะแล้วภายในบ้านเนี่ยมันจะมีคลิปไหมเดี๋ยวคลิปจะตามมาเลยนะคะแนนขออธิบายตัวแปลนของเขาก่อนเนาะโอเค ในส่วนของหลังนี้นะคะ เดินเข้ามาปุ๊บนะคะ ตัวโรงจอดรถของเขาจะอยู่ฝั่งขวามือนะคะ ถ้าอย่างแบบเรายืนอยู่หน้าบ้านแล้วหันหน้าเข้าบ้านนะคะโรงจอดรถอยู่ขวามือ จอดรถได้ถึง 2 คันด้วยกันนะคะ ความกว้างก็จะเป็นมาตรฐานของโครงการค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวห้องนอนนะคะ ตัวห้องนอนตรงด้านหน้าเนาะเขาก็บอกว่าทำไมคุณแนนไม่พูดถึงตัวโถง living ก่อน เพราะว่าแนนอยากจะพูดให้เพื่อนๆเห็นภาพก่อนว่าในส่วนของตัวห้องนอน Master Bedroom เนี่ย ตัวห้องนอน Master Bedroom เขาเนี่ยขนาดความกว้างเนี่ยอยู่ที่ 3.9 คูณ 3.7 เมตรนะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างมากๆนะ มีห้องน้ำในตัว แล้วต้องบอกว่าพรีเมียมแบบสุดๆเลยนะคะสำหรับฟังก์ชันการตกแต่งภายในบ้านนะคะ คือ QDHouse เราจัดหนักจัดเต็มมาเพื่อเพื่อนๆโดยเฉพาะเลย โอเค มาดูในส่วนของตัว ห้องโถงนะคะ โถง living เนี่ย ตรงนี้เป็นโรงจอดรถใช่ไหมคะ ปุ๊บ เราขยับเข้ามาในส่วนของตัวโถง living นะคะ โถง living ของเขาเนี่ยค่ะ จะเป็นโถง living แบบตัว L นะคะ ก็คือเป็น L shape นะคะเพื่อนๆ L shape เพื่อที่จะแบ่งสัดส่วนภายในบ้าน และที่เราไม่กั้นห้องกั้นโซนเนี่ย เพื่อที่จะให้ภายในบ้านมีพื้นที่ใช้สอยได้มากยิ่งขึ้นนะคะ และค่อนข้างที่จะสะดวกค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็น living นะคะ ตรง living นะคะก็จะเป็นโซน entertainment ของเพื่อนเลยเนาะ ขยับเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นโซน dining นะคะ พอขยับมาเป็นโซน dining แน่นอนว่าห้องถัดไปก็จะเป็นในส่วนของห้องครัวนะคะ ห้องครัวนะคะ เพื่อนๆ ตัวห้องครัวเนี่ยถ้าเป็น standard เลยเราจะมีในส่วนของตัวเคาน์เตอร์ตัว L ให้ตามผังที่ให้ดูเลยนะคะ นี่เลยเนาะผังแปลนพื้นเนาะก็จะเห็นว่ามีเคาน์เตอร์ตัว L ให้เพื่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ สะดวกในการทำกับข้าวมากๆเลยเนาะแล้วก็ติดกับตัวห้องครัวคือห้องถัดไปตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวห้องนอนห้องที่ 3 นะคะ ห้องนอนห้องที่ 3 ค่ะ ขนาดของเขาจะอยู่ที่ 3.5 คูณ 3 เมตรนะคะ ต้องเรียกได้ว่าขนาดห้องไม่ได้เล็กเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะพอดีมากๆเลยนะคะ และถัดจากตัวห้องนอนห้องที่ 3 นะคะ ขยับมาอีกฝั่งซ้ายก็จะเป็นห้องนอนห้องที่ 2 ซึ่งมีขนาดพื้นที่อยู่ที่ 3.7 คูณ 3.5 เมตรนะคะ ก็ต้องบอกว่า sizing เนี่ยค่อนข้างที่จะกระชับพอดีนะคะ ห้องนี้เราใส่ในส่วนของตัวเตียง 6 ฟุตให้คุณได้ด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีพื้นที่เหลือๆสำหรับที่จะวางตู้เสื้อผ้าได้อีกด้วยค่ะ เป็นยังไง พอแนนอธิบายแปลนไปเรียบร้อยหมดแล้วเพื่อนๆก็อยากจะเห็นภายในบ้านแล้วใช่ไหมคะ insert มาเลยค่ะ มายังคะ โอเคมาแล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะคะจะเห็นว่าเนี่ยเรา insert ให้เพื่อนดูตั้งแต่ห้องโถงเลยนะคะ เข้ามาห้องโถงปุ๊บเนี่ยเพื่อนก็จะเห็นกับโซฟานะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือตกแต่งให้คุณเลยเรียบร้อยนะคะ เราไม่ยกออกสักชิ้นเลยนะ ไม่ใช่ว่าแบบตกแต่งเพื่อการขายไม่ใช่นะคะ เราแถมให้ไปหมดเลยกับตัวบ้านนะคะ เข้ามาปุ๊บจะเห็นว่านี่มีโต๊ะหินอ่อนฮารุฮาราสีขาวแบบนี้เลยสวยๆเก๋ๆและนอกจากนี้บริเวณโซน dining ยังมีในส่วนของ chandelier ให้เพื่อนๆด้วยค่ะ ในส่วนของชุดเตียงนะคะ เพื่อนๆจะได้อะไรบ้างสำหรับหลังนี้เฟอร์นิเจอร์ทั้งหลังเนี่ยนะคะ ก็สำหรับห้องนอน Master Bedroom และห้องนอนที่ 2 นะคะ ก็จะมีเตียงขนาด 5 ฟุตและ 6 ฟุต พร้อมกับเก้าอี้นั่งเล่น เรา มีที่นอนมีหมอนมีอะไรให้เรียบร้อยเลยนะคะ ในส่วนของตัวห้องนั่งเล่น living ก็จะมีในส่วนของตัวโซฟานะคะ แล้วก็มีชุดโต๊ะทานข้าว 4 ที่นั่งนะคะ เป็นโต๊ะแบบหินอ่อนนะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขยับมาตรงบริเวณห้องครัว เราได้ทำตัวตู้แขวนให้คุณเรียบร้อยแล้วนะคะ ติดฮูดพร้อมเตาของแบรนด์เฮเฟเล่แล้วก็ตู้เย็น 2 ชั้นที่สูงกว่าแนนนะคะ ต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะคะเพื่อนๆเนาะโอเคสำหรับราคาหลังนี้ เรามาดูราคากันนะคะ โอเคค่ะสำหรับราคาหลังนี้นะคะไม่ถึง 3.5 ล้านนะคะเพื่อนราคาอยู่ที่ 3,470,000 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วผ่อนยังไงใช่ไหมคะสำหรับเรทผ่อนนะคะเรทผ่อนค่ะเพื่อน 40 ปีนะคะ อันนี้คือแนนขอไล่ระดับจากน้อยไปมากเนาะอันเนี้ยเราคิดเป็นค่ากลางของดอกเบี้ยนะไม่รวมในส่วนของตัวโปรโมชั่นของธนาคารที่เพื่อนๆจะเลือกอีกทีหนึ่งนะคะ ในส่วนของเรทผ่อน 40 ปีค่ะ 40 ปี เพื่อนๆจะผ่อนอยู่ที่ 17,000 บาทค่ะ 30 ปีจะผ่อนอยู่ที่ 19,000 บาท และ 20 ปีจะผ่อนอยู่ที่ 23,000 บาทค่ะ ค่ะ 20 ปีก็คงจะขึ้นเลข 2 แล้วค่ะทุกคนนะคะ และสำหรับใครนะคะที่บอกว่าน้องคะพี่มีเงินสดในกระเป๋านะคะ พี่อยากจะซื้อสดค่ะ ได้ค่ะพี่หนูยินดีที่จะขายสดให้พี่เลยนะคะ โอเค ก็ถ้าหากใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อแนนมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0824264414 นะคะ น้องหน้าแป้นคนนี้จะพาพี่เพื่อนๆทุกคนไปชมบ้านหลังนี้ด้วยตัวเองเลยค่ะ โอเค ต้องการบ้านเชียงใหม่ แจ้งไว้ที่น้องหน้าแป้นคนนี้นะคะ และจะมีบ้านดีๆให้คุณเลือกค่ะ บ๊ายบาย
ต้อง QDHouse เท่านั้น QDHouse เท่านั้น
QDHouse บ้านที่สะท้อนรสนิยมในตัวคุณ คลิก qdhouse.co.th